โอเค หลายคนคงได้เห็นข่าวนี้กันไปแล้วนะครับ ระหว่างฮอเกมาตินกับ Aprilia นะครับ ซึ่งณตอนนี้ต้องบอกเลยว่า Martin นั้นเนี่ยไม่อยากที่จะอยู่กับ Aprilia แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะย้ายออกจาก Aprilia เนี่ยไปตั้งแต่สิ้นฤดูกาลปี 2025 เลยด้วยซ้ำไปนะฮะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยต่างคนเนี่ยก็ต่างแสดงจุดยืนของตัวเองนะครับ โดยทางด้านของ Martin เองเนี่ยก็มีการตีความหมายของสัญญาที่ทำไว้กับ Aprilia เนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ทางด้านของ Aprilia เนี่ยก็มีการยืนกรานมาอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆนะฮะสำหรับสัญญานะฮะแล้วก็ต่างคนนั้นต่างคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดบกพร่องตรงไหนนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยให้ดูรถคันนี้ก่อนนะครับก็เป็นรถแข่งของ Aprilia Racing นั่นเองนะครับย้อนไปเมื่อต้นปี 2025 นี้เองนะฮะก็ยังติดเบอร์1อยู่ ก็เป็นรถของ Aprilia นั่นเองนะครับที่มีแชมป์โลกปี 2024 ขับอยู่อย่างเช่นฮอเกมาตินนั่นเองนะครับดูไว้นะฮะรถคันนี้เนี่ยอาจจะไม่มีฮอเกมาตินขับอีกแล้วก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงด้วย ผมขอสรุปสถานการณ์โดยรวมแบบนี้เลยกันนะครับณตอนนี้เนี่ยทางด้านของฮอเกมาตินเองเนี่ยแชมป์โลก MotoGP ปี 2024 หรือว่าปีล่าสุดเนี่ยซึ่งมันมีข่าวออกมาแล้วอย่างที่ทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะว่าเขาเองเนี่ยประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะว่าต้องการที่จะอำลาทีม Aprilia นั่นเองนะหลังจากจบฤดูกาลปี 2025 นี้ ก็ถือว่ามันเป็นการประกาศนะฮะอะไรที่มันเป็นแบบรวดเร็วมากๆเลยนะครับณตอนนี้สำหรับ Martin เนี่ยทั้งที่ตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งจะเข้าร่วมทีมเองในฤดูกาลนี้ปี 2025 นะฮะโดยทางด้านของ Martin เองนะครับเขาก็พูดถึงในเงื่อนไขสัญญาเหมือนกันนะกับ Aprilia เนี่ยซึ่งเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะยกเลิกสัญญาได้หลังจากการแข่งขันสนามที่ 6 ไปนั่นก็คือที่เลอมังส์นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็มีประโยคต่อท้ายด้วยนะประโยคต่อท้ายเนี่ยประมาณแบบว่าหากตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะลุ้นแชมป์โลกได้ในขณะนั้น เอาละทีนี้เรามาดูรายละเอียดกรณีนี้กันนะครับระหว่างฮอเกมาตินเองเนี่ยกับ Aprilia อันดับแรกเลยเนี่ย Martin เองเนี่ยได้มีการเข้าร่วมกับทีม Aprilia ในฤดูกาลปี 2025 แล้วก็มีการเซ็นสัญญากับ Aprilia เนี่ยไป 2 ปี ซึ่งในสัญญานั้นนะครับเขามีการระบุเงื่อนไขว่าหากหลังผ่านไป 6 สนามแรกถ้าเกิดเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์โลกได้เนี่ยก็จะสามารถตัดสินใจออกจากทีมได้ทันที ซึ่งอันนี้แหละตัวของ Martin เองเนี่ยอาจจะมีการตีความหมายของสัญญาตัวนี้นะครับออกไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวของ Martin เองเนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยแล้วตัวของ Martin เองเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ลงสนามเพียงแค่สนามเดียวเท่านั้นนะที่กาตาร์ใช่ไหม ซึ่งนั่นก็ทำให้ทางด้านของ Aprilia เองเนี่ยมีการมองนะว่าเงื่อนไขในสัญญานั้นน่ะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีโอกาสที่จะประเมินศักยภาพจริงๆเนี่ยแหละก็ถือว่าเป็นการมองที่แตกต่างกันนะระหว่างฮอเกมาตินเองกับทีม Aprilia เนี่ยในเนื้อหาของสัญญา และตัวของฮอเก MARTIN นะครับเขาก็ได้มีการชี้แจงผ่านโซเชียลมีเดียออกมานะซึ่งมีการระบุนะฮะซึ่งเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ละเมิดสัญญาแต่อย่างใดแล้วก็ตอนที่เซ็นสัญญากับ Aprilia เนี่ยก็มีการตกลงกันไว้ว่าหากเงื่อนไขบางประการนั้นเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันเนี่ยตัวเขาเองจะขอสงวนสิทธิ์ในการตัดสินใจในอนาคตของตัวเขาสำหรับในปี 2026 ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญนะที่ทำให้ตัวเขานั้นตัดสินใจเซ็นสัญญาครั้งนั้นกับ Aprilia ตัวของ MARTIN เองนะครับเขาก็มีการเน้นย้ำว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในการย้ายทีมครั้งนี้เนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยได้มีการทดลองขี่รถจริงแล้ว แล้วก็เข้าใจวิธีการทำงานของทีมก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยเซ็นสัญญา 2 ปี และตัวของ MARTIN เองอ่ะเขาก็เลือกใช้สิทธิ์ในการขอยกเลิกสัญญานะครับโดยอิงตามวันที่ระบุในสัญญา ซึ่งตัวของ MARTIN เองเนี่ยว่าก็ว่าเถอะเขาเองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเองมีความเคารพในทีม Aprilia นะแล้วก็เคารพทุกคนในโปรเจกต์นี้ และตัวเองนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตี นั่นก็เป็นมุมมองนะครับของทางด้านฮอเก MARTIN นะฮะทีนี้เรามาดูมุมมองของทางด้าน Aprilia กันบ้างครับอย่างแมสซิโม ริโวล่าเนี่ย CEO ของแผนกการแข่งขัน Aprilia นะครับซึ่งทางด้านของริโวล่าเนี่ยก็มีการยืนกรานออกมาเลยนะว่าสัญญาเนี่ยยังคงมีผลเต็มรูปแบบ และก็เงื่อนไขที่ MARTIN พูดมาเนี่ย MARTIN เองเนี่ยพยายามจะใช้ให้เป็นโมฆะเพราะว่าตัวของเขาเองนั้นไม่ได้แข่งครบ 6 สนามตามข้อตกลง ซึ่งก็พลาดไป 5 สนามใช่ไหมจาก 6 สนามในการแข่งขัน และมันก็มีรายงานออกมานะครับว่าทางด้านของ Aprilia นั้นเนี่ยถึงขั้นที่จะไม่ยอมรับว่าเงื่อนไขดังกล่าวนั้นมีอยู่ในสัญญา โดยทางด้านของแมสซิโม ริโวล่านะครับเขาก็ไม่มีการเติมเชื้อไฟลงไปนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ซึ่งริโวล่าเขาบอกว่าตอนนี้ตัวของ MARTIN เองเนี่ยกำลังเข้าใจอะไรผิด ทั้งในแง่ของประสิทธิภาพของตัวรถและการตีความหมายของข้อสัญญา ซึ่งริโวล่านะครับเขาบอกเลยนะฮะเขาบอกว่าเราเองเนี่ยกำลังส่งข้อความถึงฮอเก MARTIN นะว่ารถ RSGP นั้นน่ะพร้อมให้เขาคว้าชัยชนะเช่นกัน เนี่ยพูดมาแบบนี้ก็หมายความว่าตัวของริโอล่าเองหรือแม้แต่ Aprilia เองเนี่ยณตอนนี้ก็ยังมีความต้องการในตัวของฮอเก MARTIN อยู่ เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้ง MARTIN แล้วก็ Aprilia เองเนี่ยจะต้องหาข้อยุติลงให้ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละมันต้องมีการเจรจาตกลงกัน สรุปประมาณนี้แล้วกันนะฝ่ายของ MARTIN เองเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเขามีสำนักงานกฎหมายชื่อดังของสเปนเนี่ยช่วยดูแลเรื่องนี้อยู่ ซึ่งเขามีการยืนยันมาแล้วครับทางฝ่ายของ MARTIN เองเนี่ยว่าไอ้ข้อสัญญานั้นเนี่ยถือว่ามันเป็นข้อจำเป็นหลักนะที่ทำให้ MARTIN นั้นเนี่ยตกลงเข้าร่วมทีม Aprilia ซึ่งณตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Aprilia เอง หรือว่าจะเป็น Martin เองเนี่ยทั้งสองฝ่ายเองเนี่ยก็ยังหาข้อยุติร่วมกันไม่ได้นะ ซึ่งแม้แต่ตัวของ Martin เองนะครับแม้ว่าจะมั่นใจในสิทธิ์ของตนเองก็ตามเถอะแต่ว่าทางด้านของ Martin เองเนี่ยก็ไม่คิดที่จะฟ้องร้อง ซึ่งถ้าเกิดมันมีการฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยแน่นอนฮะในการตัดสินเนี่ยศาลจะต้องตัดสินในประเทศอิตาลีและในประเทศอิตาลีนั้นนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นฐานที่ตั้งของ Piaggio Group นะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของ Aprilia นั่นเองโอ้โหสวยไหม และอีกอย่างหนึ่งนะครับในการฟ้องร้องเนี่ยก็รู้กันอยู่นะมันจะต้องใช้เวลาที่นานมากๆและถ้าเกิดเรามองเนี่ยไปในภาพรวมในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลเสียเหมือนกันนะต่อการเจรจากับทีมใหม่ในอนาคตของ Martin เองนะฮะซึ่งทีมนั้นเนี่ยแน่นอนครับโดยเฉพาะ Honda ซึ่งก็แสดงความสนใจตัวของ Martin อยู่ เรื่องนี้เนี่ยระหว่าง Martin กับ Honda นะครับมันมีรายงานออกมาเหมือนกันนะฮะซึ่งรายงานนี้เนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นข้อเท็จจริงได้มากน้อยแค่ไหนนะครับโดยทางด้านของลิโวราเองเนี่ยเคยมีการเตือนประธาน HRC Honda Racing Corporation นะครับ ว่าการที่คุณเนี่ยติดต่อ Martin มาเนี่ยอาจจะเสี่ยงต่อปัญหาทางด้านกฎหมายและก็หากเขายังมีสัญญาอยู่ ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าปัจจุบันนี้เองเนี่ยทางด้านของ Honda เองเนี่ยมีความสนใจนะในตัวของฮอเก Martin นะครับถ้าเกิด Martin เนี่ยสามารถยกเลิกสัญญากับ Aprilia ได้ และตัวของอาเบโต ปุยกเนี่ยผู้จัดการทีมเนี่ยของ Honda เขายอมรับเหมือนกันนะว่าสนใจในตัวของฮอเก Martin นะครับหากว่าฮอเก Martin นั้นเนี่ยหมดสัญญาหรือว่าหลุดสัญญาจาก Aprilia เรื่องของ Martin นะครับผมว่ามันก็มีผลพวงอย่างหนึ่งนะเกิดมาจากทางด้านดูคาติที่ทำให้ Martin เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่นะว่าดูคาติเองเนี่ยเคยให้สัญญากับ Martin ไว้นะครับว่าจะพาเขาเนี่ยไปสู่ทีมโรงงานในปี 2023 แล้วก็ปี 2026 ใช่ไหม แต่ฉะไหนเลยเนี่ยทางด้านของดูคาติเองเนี่ยกลับไปเลือกมาร์ค มาเกสแทนในปี 2024 มันก็เลยทำให้ Martin เนี่ยออกจากพลาแม็กไปเซ็นสัญญากับ Aprilia แทนนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยในการไปเซ็นสัญญากับ Aprilia เนี่ยโดยส่วนตัวนะผมคิดว่า Martin เองเนี่ยน่ะอาจจะทำไปด้วยความอารมณ์อะนะตอนนั้นเนี่ยคือแบบยังไงก็ได้ดูคาติไม่เอาฉันแล้วใช่ไหมฉันก็ไปอยู่ Aprilia ก็ได้ซึ่งในตอนไปอยู่ Aprilia เนี่ยไปเซ็นสัญญาไปทำอะไรกับเขาไว้เนี่ยแน่นอนฮะตอนนั้น Martin เองเนี่ยคงไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คิดถึงแบบแผนการวันข้างหน้าแต่ว่าด้วยเนื่องจากผิดหวังจากดูคาติอะไรประมาณนี้นะตามที่ความคิดเห็นของผมคิดนะตอนนี้นะคะ แต่ถึงจะมีเหตุการณ์นะครับระหว่าง Martin กับ Aprilia เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนฮะล่าสุดเองตัวของ Martin เองเนี่ยก็ยังไปเข้าร่วมกิจกรรมกับ Aprilia All Star นะครับที่มิซานโน ก็บทสรุปสุดท้ายนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะผมว่าทั้งสองฝ่ายเลย Aprilia เองแล้วก็ Martin เองเนี่ยจะต้องมีการเขาเรียกอะไรมาพูดคุยเจรจากัน เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทั้ง Martin และก็ Aprilia เองเนี่ยต่างคนก็ต่างยึดในจุดยืนของตัวเองนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะการเจรจาเนี่ยเป็นการดีที่สุดแล้วล่ะเป็นการประนีประนอมด้วย เอาง่ายๆอ่ะคือณตอนนี้เนี่ย Martin เองเนี่ยกระจิตกระใจหัวใจเนี่ยไม่ได้อยู่กับ Aprilia แล้วเขาต้องการย้ายออกนั่นเองนะครับแต่ทางด้านของ Aprilia เนี่ยจะคิดเห็นอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Aprilia เองนะฮะ ซึ่งแน่นอนแหละการที่ Martin ย้ายออกไปเนี่ยก็จะได้จบเรื่องจบราวสักทีนะก็จะได้แฟร์ๆทั้งสองฝ่ายไปเลยนะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ตัวของ Martin เองเนี่ยจะต้องหลีกเลี่ยงการฟ้องร้องด้วย เพราะว่ามันจะทำให้ยืดเยื้อแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีถูกไหมฮะ นอกจากนี้เนี่ยก็ต้องดูทางด้านของ Aprilia เหมือนกันนะครับว่าจะยอมหรือเปล่าจะยอมเรื่องนี้หรือเปล่า หรือว่าจะลากเรื่องนี้เข้าไปสู่ศาล แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยตัวของ Martin เองเนี่ยจะกลับมาแข่งได้เมื่อใดวันไหนณตอนไหนเท่านั้นเองโอเค ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารระหว่างฮอเก Martin กับ Aprilia นะฮะสรุปมาให้สั้นๆประมาณนี้นะครับโอเค สวัสดีครับ